สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับคอร์สตะลุยโจทย์กันต่อนะครับ EP 14 แล้วเนาะใครยังไม่ดู 1-13 ก็ย้อนไปดูแล้วกันนะครับเรียนมาในวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของเงื่อนไขสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นข้อสอบจริงจากเว็บไซต์กพ.ซึ่งเราทำข้อสอบจากเว็บไซต์กพ.ก็จะทำให้เรารู้ว่ามาตรฐานของข้อสอบหรือแนวข้อสอบหรือแนวทางการออกของเขามันเป็นอย่างไร ซึ่งครูก็สอนมาโดยตลอดเนาะ ในตอนนี้ครูสอนข้อตั้งแต่ข้อ 20 26 เนาะ26 27 28 26 27 28 29 ใช่ไหมครับ 4 ข้อแล้ว มาในวันนี้มาจบด้วยข้อ 30 ละกันนะครับ ใครยังไม่ได้เอกสารประกอบการสอนทุกคนทราบเนาะเอกสารประกอบการสอนครูแจกไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ นักเรียนรู้จักคอมเมนต์เนาะใต้ร่างที่เรียนขอบคุณครูครับ เอกสารอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะโหลดเอามาเรียนตามครูได้ครับ แล้วก็เรียนไปด้วยกัน ตรงไหนที่เรียน short note ก็ short note ตามครูได้ ก่อนอื่น มาย้ำกันอีกนิดนึงนะครับ เพื่อกันการสับสนอันเนื่องมาจากนักเรียนโดนปั่นกันเหลือเกิน ครูเป็นห่วง สับสนอะไร เงื่อนไขสัญลักษณ์ทั้งที่มันเป็นเรื่องง่ายๆครับ แต่ว่าเราทำกันเป็นเรื่องยากไปเลย เพราะเกิดจากการพูดของคนนะเนาะแต่ถ้าใครเรียนกับครูก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะครูแปะคลิปติวให้ทุกอย่างแล้วไปเรียนตามนั้นแล้วกันเนาะใครยังไม่เคยเรียนมองไปที่ใต้คอมเมนต์เหมือนกันจะแปะคลิปติวไว้ให้นักเรียนก็เรียนตามนั้นครับจะเข้าใจทุกอย่างอ่ะมาดูจุดที่นักเรียนโดนหลอก1จุดนักเรียนครับ อันนี้ครูมาเอามาจากสำนักงานกพนะ อันนี้ครูไม่ได้คิดขึ้นเองครับ ครูเอามาจากสำนักงานกพเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือเขาให้แนวคิดไว้ว่าสิ่งที่เขาจะออกเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญลักษณ์มันคืออะไรถูกไหมครับ เครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายที่สำนักงานกพออกเนี่ยเครื่องหมายเงื่อนไขสัญลักษณ์ที่สำนักงานกพออก มีเพียงแค่8เครื่องหมายนะ8ตัว ดูครูนับ ตัวที่1เราเรียกว่าเท่ากับตัวที่2มากกว่า ตัวที่3น้อยกว่า ตัวที่4มากกว่าหรือเท่ากับตัวที่4นะ ต่อไปตัวที่5ไม่เท่ากับตัวที่6ไม่มากกว่า ตัวที่7ไม่น้อยกว่า แล้วก็ตัวที่8น้อยกว่าหรือเท่ากับ สังเกตครับมีแค่8ตัวเท่านั้น ซึ่งทุกตัวเนี่ยดูนะ ทุกตัวเราเรียนในคณิตศาสตร์กันหมดแล้ว ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่8ตัวที่5พวกนี้ครูเขียนตรงนี้เลยเนาะเราเรียนในคณิตศาสตร์ทั่วๆไปอยู่แล้ว คณิตศาสตร์ไม่ว่านักเรียนจะเรียนประถมหรือมัธยมมักเจอตัวแบบนี้ใช่ไหม แต่มันจะมีสัญลักษณ์2ตัวที่นักเรียนไม่เคยเจอในคณิตศาสตร์ทั่วๆไป ก็คือตัวนี้ใช่ไหมเป็นตัวที่เขากำหนดขึ้น อ่านว่าไม่มากกว่า แล้วก็ไม่น้อยกว่า ซึ่งครูสอนไปแล้วล่ะ ถ้าเจอเครื่องหมายแบบนี้ก็แค่เปลี่ยนใช่ไหมไม่มากกว่าก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ไม่น้อยกว่าก็เปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ แค่นี้เนาะซึ่งครูสอนไปแล้วในคลิปปูพื้นฐานไม่มีอะไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือนักเรียนไปโดนหลอกตัวนี้ครับครูขออนุญาตขยับเนาะสังเกตดีๆนะ สำนักงานกพ.เขาออกเครื่องหมายแบบไหนนะ แบบนี้ปะ มีขีดเดียวแบบนี้เนาะ ไม่มากกว่าแล้วเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็ไม่น้อยกว่าเขียนแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ นี่คือสำนักงานกพออกแบบนี้ สำนักงานกพ แต่นักเรียนไปเจอเครื่องหมายแบบนี้นักเรียนก็เลยงงกันเพราะว่าโดนหลอกเครื่องหมายแบบนี้ ไม่มากกว่าหรือเท่ากับไม่น้อยกว่าหรือเท่ากับอันนี้ตลกครับอันนี้ครูบอกเลยนะเป็นตัวตลก เพราะว่า กพไม่ได้ออกอันนี้คิดเองเออเองคิดเองเออเองครับ ถ้านับคู่นี้ด้วยก็จะเป็น10เครื่องหมายสิครับเรียนไม่มีครับอันนี้ข้อสอบกพไม่มีครับนักเรียนไปเห็นเนี่ย รู้ไว้เลยว่าคิดเองเออเองเนี่ยจุดสังเกตง่ายๆครูให้ดูคิดเองเออเองโอเคนะครับ สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ อีกหนึ่งเรื่องครับนักเรียนณปัจจุบันสำนักงานกพออกข้อสอบเงื่อนไขสัญลักษณ์มากสุดแค่เลขยกกำลังเนาะ square root ยังไม่เคยออกนะครับนักเรียนจะได้กันการสับสนเนาะ square root ยังไม่ออกนะครับ ขอเขียนตรงนี้เนาะณปัจจุบันนี้สำนักงานกพเรื่อง square root ใช่ไหม หรือเรียกสั้นๆว่า root แล้วกันเนาะรากที่2เนี่ย เงื่อนไขสัญลักษณ์แบบ square root เนี่ยครับ ไม่มี ข้อสอบกพยังไม่ออกครับไม่เชื่อนักเรียนถามใครก็ได้ถ้านักเรียนบอกว่าออก square root ครูย้อนถามว่ากพปีไหน ไปหามา กพปีไหน รอบใด ลูกศิษย์เรามากมายในกลุ่มครูใน YouTube ครูก็ 80,000 เกือบ 90,000 แล้วเนาะใน Facebook ก็ 70,000 กว่าแล้วเนาะ ถ้ามันเป็นข้อสอบที่เป็นสำนักงานกพจริงครูต้องรู้สิลูกศิษย์ครูต้องบอกถูกไหม แต่ไม่มีครูการันตีครับไม่มี square root ยังไม่เคยออกนะดังนั้นไม่ต้องสับสนเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะอัปเดตแล้วนะครับอ่ะ ก่อนไปเรียนกันครับ แนะนำนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งมาเจอครูเนาะ ในช่อง YouTube ของครูนักเรียนสามารถเรียนได้แบบฟรีๆครับนักเรียน search อาจารย์ศักดิ์ชัยเนาะ นี่ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ จากนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำคือกด Subscribe กดตรงนี้ หรือกดติดตามนักเรียนจะได้ไม่พลาดการอัปเดตถูกไหมครับเวลาครูอัปเดตคลิปใหม่ๆใช่ไหมนักเรียนจะได้ไม่พลาด จุดสำคัญที่นักเรียนควรกดมี2จุดจุดแรกลองกดดู Community ลองกดดูครับ อันนี้เป็นคอร์สติวครูแปะไว้ให้อีกจุดหนึ่งลองกด Short ครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะลองกดดูลองกดดูแล้วจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกด จุดที่3ที่นักเรียนควรกดก็คือจุดนี้อันนี้ครูดอกจันเลย ควรกดมากที่สุดก็เนี่ยครับ พอเรียนกด playlist มันจะเกิดอัลบั้มใช่ไหมครับที่ครูแบ่งแยกไว้ว่านักเรียนจะต้องเรียนอะไรเนาะสมมุตินักเรียนอยากตะลุยโจทย์ปี66ก็กดเข้าไป ตอนนี้สอนไปแล้ว12คลิปวันนี้เป็น สอนไปแล้ว10เท่าไหร่ครับ13คลิปวันนี้มันเป็นคลิปที่14แล้วกันเนาะ ต่อมาก็อันนี้ Speed Up ครับ อันนี้คือคอร์สใหม่ล่าสุดจากครูนักเรียนสามารถไปดูได้Speed Up 2อันนี้แนะนำ2อันนี้เนาะส่วนอื่นๆถ้าเรียนอยากรู้อยากดูข้อสอบปี65ทำไงครูก็กดตรงนี้64ทำไงครู ข้อสอบปี63ครูก็มีเนาะครูมีหมดเลยอยากจะสอบศุลกากรทำไงครูก็มีหมดแหละ เอาเป็นว่าพวกนี้จะทำให้เรียนเข้าใจมากขึ้นเนาะ กด playlist แล้วไปเรียนได้โอเคนะครับเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ ส่วนการเรียนครับเรียนย้ำว่าอีกทีหนึ่งเนาะการเรียนนั้นครูสอนนักเรียนแบบฟรีๆนะครับ แต่ใครอยากจะช่วยครูก็ กด Subscribe ให้ครูบ้างกดไลค์ให้ครูบ้างใช่ไหมครับกดขอบคุณให้ครูบ้าง และก็เวลาโฆษณาขึ้นบน YouTube ถ้านักเรียนไม่กดข้ามครูก็จะได้รายได้เล็กๆน้อยๆเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าเรียนอยากช่วยครูครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถูกไหมครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาใน YouTube ครูก็จะมีรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นการให้กำลังใจครูประมาณนั้นครับที่เหลือก็เรียนฟรีเนาะไปต่อทุกคนรู้ใช่ไหมครับข้อสอบสำนักงานกพ.เราสามารถไปดูตัวอย่างได้ครับและเราสามารถลองทำได้ด้วยจะถูกผิดตอนที่นักเรียนกดส่งกดส่งคำตอบสำนักงานกพ.จะเฉลยให้นักเรียนว่านักเรียนทำถูกหรือผิด ซึ่งนักเรียนไม่รู้หรอกว่าผิดเพราะอะไรหรือถูกเพราะอะไรแต่เรารู้ว่าผิดหรือถูกแค่นั้นเองถูกไหม แต่จะดูว่าทำยังไงนักเรียนก็ต้องมาฟังครูสอนเพราะว่าสำนักงานกพ.ไม่ได้เฉลยรายละเอียด ให้รู้แค่ว่านักเรียนกดผิดหรือกดถูก สมมตินักเรียนกดถูกปั๊บมันก็จะขึ้นว่าได้คะแนนใช่ไหมถ้ากดผิดก็จะไม่ได้คะแนนทราบนะครับ หาข้อสอบหายังไงหาใน Google ได้เลยครับเขียนว่าข้อสอบจากเว็บไซต์สำนักงานกพ.หรือนักเรียนพิมพ์ job.ocsc.go.th/exam/expo ถือว่า _expo แค่นี้เนาะ ครูสอนไปแล้วเนาะสิ่งสำคัญตรงนี้นักเรียนไม่ต้องดูครับ แต่นักเรียนดู2อันนี้สำคัญฝึกฝนได้ ดูสำคัญทั้งคู่นะได้แนวคิดทั้งคู่ครับไปดูได้ โอเคนะครับเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ ครูเฉลยให้หมดแหละนักเรียนใครเรียนภาษาไทยครูใครเรียนอังกฤษกับครูก็จะเจอหมดแหละเนาะมาวันนี้ครูเฉลยอันนี้บ้างเงื่อนไขสัญลักษณ์ ครูเฉลยในรอบป.ตรีป.โทเนาะอ่ะก่อนไปเรียนใช่ไหมครับนักเรียนอยากได้คลิปติวอะไรครับคลิปติวปูพื้นฐานก็มีตะลุยโจทย์เงื่อนไขสัญลักษณ์63 64 65อันนี้สำคัญมาก มีทั้งเศษส่วนวงเล็บติดลบสำคัญมากนะเนี่ยนิยมออก นิยมเนาะ ปูพื้นฐานนักเรียนก็ต้องเรียนเอกสารการสอนใต้คอมเมนต์เนาะ คลิปติว speed up ครับตะลุยโจทย์66ภาคกทุกวิชาทุกอย่างอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับตรงที่เรียนขอบคุณครูเนาะ ครูพยายามให้ สื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยเพื่อนักเรียนจะได้ แม่นยำครับเป็นประโยชน์ต่อตัวเองเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนหรือลูกๆหลานๆเราในอนาคตเนาะครูทำคลิปไว้อย่างละเอียดไปเรียนได้ใต้คอมเมนต์นะ อ่ะมาจบกันที่ข้อ30โอเคไหมครับ30ใช่ไหม แสดงว่าข้อ26 27 28ครูเฉลยแล้วมาวันนี้ครูเฉลย30ใครยังไม่ดูข้ออื่นย้อนไปดูนะครับ อ่ะข้อ30กันเนาะทุกคนไม่ต้องงงตรงนี้เนาะวันนี้เป็นมากกว่า0บางทีมันก็บอกว่าทุกตัวอักษรเป็นจำนวนนับลูกศิษย์ครูบอกมาหมดแล้วครูจำได้หมดแล้วบางทีก็บอกว่าเป็นบวกจำนวนบวกจำนวนเต็มบวก ให้นักเรียนทราบว่า ไม่กระทบครับมันก็คิดได้เหมือนกันน่ะคิดปกติไม่มีอะไรแต่แค่ระวังเรื่องสมมุติเป็นเงื่อนไขสัญลักษณ์แบบเลขยกกำลังมันจะกระทบ เนี่ยมันจะกระทบถูกปะ ซึ่งกระทบอย่างไรครูสอนไปแล้วไปย้อนดูได้เนาะเคลียร์นะครับมาวันนี้มาเฉลยข้อ30เป็นข้อปิดท้ายของ ข้อสอบจากกพ.เนาะ E กับ G ครูเคยสอนแล้วเนาะไม่ต้องเชื่อมสะพานให้งงเรานึกง่ายๆตัวแปรครับเชื่อมตัวแปรถ้ามันไม่ต้องเชื่อมมันจบในบรรทัดเดียวกันก็คือจบครูไฮไลท์ E G นี่ปะ มันจบในบรรทัดเดียวกันใช่ปะแสดงว่ามันอยู่บรรทัดล่างใช่หรือไม่ แล้วมันบรรทัดล่างจบแสดงว่าไม่เชื่อมข้อนี้ไม่เชื่อมเนาะ ไม่ต้องเชื่อมไม่มีสะพานนั่นเองอ่ะคิดกัน เราคล่องแล้วใช่ไหมเรียนกับครูบ่อยแล้ว บรรทัดล่างบรรทัดล่างว่ายังไงเอามาหมดเลยเพราะ e กับ g ห่างกันใช่ไหม e น้อยกว่าหรือเท่ากับ c c น้อยกว่า f แล้วก็ f น้อยกว่าหรือเท่ากับ g อ่ะครูเขียนไวๆใช่ปะ ครบแล้วเนาะ e น้อยกว่าเท่ากับ c c น้อยกว่า f f น้อยกว่าเท่ากับ g ครับไม่มีเครื่องหมายแปลกเลยใช่ไหม ตรงนี้นักเรียนสังเกตครับก็ยุบใช่ไหมครูสอนเทคนิคการยุบอยู่แล้วเนาะ รู้ใช่ไหมครับว่าทำไมต้องยุบเป็นแบบนี้เนาะ ถ้ายังไม่รู้ไปดูคลิปปูพื้นฐานนะครับใต้คอมเมนต์ก็ได้อ่ะ e เราก็สรุป e น้อยกว่า g คราวนี้นักเรียนไม่ต้องสับสนครับดูเครื่องหมายปากอ้าเทคนิคปากอ้า ปากอ้าอ้าไปทาง g ของเราอ้าไปทาง g โจทย์ก็อ้าไปทาง g ก็คือ g มากกว่าใช่ไหมครับหันไปทางเดียวกันแสดงว่านี่ ถูก ครูสอนอย่างนี้เข้าใจไหมหลักการง่ายๆ step นี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้ step การครูขอเขียนเนื้อตรงนี้เนาะ ใช้ step การยุบ และตามด้วยปากอ้า ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้อง ใครไม่รู้ว่ายุบอย่างไรปากอ้าอย่างไรไปดูครูสอนครับ ได้เนาะในคลิปติวปูพื้นฐานใครยังไม่หาไม่เจอมองที่ใต้คอมเมนต์ครับ ผ่านตรงนี้แล้วเนาะ ก็ได้อันแรกแล้ว แต่นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะมันต้องคิด2อันใช่ไหมครับอันแรกได้ true แล้วจบ พออันที่2 b เท่ากับ d ไปมอง b ซิอยู่ไหน b เท่ากับ d อยู่นี่ ดูดีๆนะเราก็อาจจะโดนหลอกข้อนี้ใช่ไหมแสดงว่าจบในบรรทัดเดียวกันอันนี้อยู่บรรทัดบน บรรทัดบนข้อนี้ไม่เชื่อมใช่ไหมมันจบในบรรทัดเห็นปะอย่าคิดว่าจะต้องเชื่อมอย่างเดียวนะข้อนี้ไม่เชื่อมไม่มีสะพานเนาะนั่นเองก็ลอกมาเลยบรรทัดบน ครูทำตรงนี้เลยบรรทัดบนดูดีๆนะ b เท่ากับ c แล้วก็ c น้อยกว่า d แบบนี้เนาะ แล้วเราต้องการโฟกัส b กับ d ใช่ไหมครับ โฟกัส b กับ d ดังนั้นตรงนี้ยุบเครื่องหมาย ดูดีๆเนาะ นักเรียนดูดีๆว่ายุบยังไงใช่ไหมครับอันนี้ยุบยังไงครับ b เท่ากับ c ก็คือ b กับ c มันคือตัวเดียวกันใช่ไหมแล้วมันน้อยกว่า d ก็ยุบได้เครื่องหมายน้อยกว่าไงพอ b เท่ากับ c ไงก็ดึง b ลงมาความหมายเดียวกันใช่ไหม คำตอบคือ b มันน้อยกว่า d หรือ d มากกว่าใช่ไหมคืออย่างนี้นี่เห็นปะ b อ่ะมันน้อยกว่าแต่โจทย์บอกว่า b เท่ากับ d มันหลอกเราก็แสดงว่าโจทย์บอกเท็จนะไม่ใช่ไม่แน่นะเราหาได้มาจะว่าน้อยกว่า ข้อนี้ยุบแล้วก็อ้าใช่ไหมยุบแล้วก็ไปทางปากอ้า ก็จะรู้คำตอบทันทีว่ามันเป็นเท็จถูกไหมแต่อันเนื่องมาจากเราเรียนรู้แล้วเนาะหลักการถ้าจริงกับเท็จคือมันไม่เหมือนกันถูกไหมคำตอบก็ตอบ C นักเรียนรู้จักเทคนิคการตอบใช่ไหมครับ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงเนาะเทคนิคการตอบ มันก็จะมีจริงๆใช่ป่ะเนี่ยจริง2ข้อตอบ1เท็จ2ข้อนึกง่ายๆตอบ2ไม่แน่ไม่แน่ตอบ3ไม่เขาเรียกอะไรครับไม่ตรงกันไม่ตรงกันเช่น NT อะไรอย่างเงี้ยเนาะบลาบลาบลาไม่ตรงกันตอบ4ก็แค่นี้ครับ ได้นะครับกลับไปย้อนอีกนิดนึงเข้าใจตรงนี้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย มันอยู่บนบรรทัดเดียวกันอ่ะเราก็ลากมาใช่ไหม b เท่ากับ c c น้อยกว่า d ยุบ b น้อยกว่า d แต่โจทย์บอกว่ามันเท่ากันโจทย์บอก false t กับ false ใช่ไหม true กับ false ก็ตอบ4เคลียร์ทุกอย่างไหมครับเนี่ยหวังว่าคลิปนี้คงเข้าใจเนาะเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่ได้เชื่อมเสมอไปเนี่ยข้อนี้ก็ไม่ได้เชื่อมเห็นไหมครับ เนี่ยลากมาเลยเห็นไหมเนี่ยชัดเจนปะมันอยู่ตรงนี้ไง ก็ลากมาคิด ผ่านครูปะมาดูอันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยมันอยู่บรรทัดล่างหมดเลยเห็นปะ เนี่ย มันจบในตัวเองก็เอามาคิด ถูกไหมครับเนี่ยเอามาคิดเสร็จก็ยุบเครื่องหมายยุบไปยุบมาก็ได้คำตอบเห็นภาพชัดเจนเนาะ เคลียร์ทุกประเด็นแล้วนะครับเรียนหวังว่าคลิปครูคงจะทำให้เรียนเข้าใจลึกซึ้งในทุกๆวันครับสามารถไปเรียนคอร์ส Speed Up ได้เนาะนักเรียนฝากคอร์สนี้ไว้ครับมันเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับดูครูอีกทีนึงเนาะ นักเรียนกด playlist ครับ แล้วก็กดคอร์สติวแล้วก็กด Speed Up 2คอร์สนี่แหละจะช่วยนักเรียนไปสู่ฝั่งฝันมีทุกอย่างเนาะ ไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับในคลิปนี้สวัสดีครับ